สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้จะพามาดู ชุด เต็มนะครับ เด่นใต้นะครับ ชุดเด่นใต้ นะฮะ มีดังนี้ครับ เด่นหลักสิบนะฮะ หนึ่ง ห้าเก้าครับ เด่นหลักหน่วย แปด สี่ หกสองนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะฮะผมจะจับ ชุดให้ แล้วก็ตัดชุดเด่นเรียงมาเลยนะฮะระดับหนึ่งระดับสองระดับสามว่าจะมาตามที่ผมจัดเอาไว้หรือเปล่านะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์ทนดูนะครับ นี่นะครับ ได้ทั้งหมดอ่าสิบสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดชุดเด่นและชุดรอง นะฮะให้ดูนะครับ นี่ฮะ ได้หนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสองห้าแปดห้าสี่ ห้าหก ห้าสอง เก้าแปดเก้าสี่ เก้าหกเก้าสองนะฮะเป็นชุดตรงเลยนะครับเป็นชุดตรงถ้ามาในตามสูตรนี้นะฮะต้องมาตรงอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะฮะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะฮะก็ตามนี้เลย สำหรับท่านใดที่ พอจะกลับได้ก็กลับได้เลย นะครับ นะครับ ผมจะตัดออกมาสามระดับนะครับเอาระดับสุดท้ายก่อนเลย นี่ครับ นี่ฮะ ตัวนี้เต็งหนึ่ง เต็งสอง เต็งสาม นะครับ ส่วนตัวเนี้ย ติดดับ นะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะฮะ ที่ผมพูดนี่ก็พูดตามสถิติแล้วก็ตามสูตรเท่านั้นนะฮะ นะครับ ตัวเลขนี้มีจริงนะครับผมนำมาจากหนังสือทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยนะฮะ อ่าเฉพาะ ตัวนี้นะฮะ เด่นใต้อย่างเดียวสิบฝังงวดมาแต่บางครั้งเขาอาจจะ อ่ามาสิบมาหน่วยได้แต่งวดเนี้ยผมพิสูจน์แล้วน่าจะมาหลักสิบอย่างเดียว นะครับตามความคิดของผมนะครับนะฮะแล้วก็หลักหน่วยนี้ก็ นานๆถึงจะพลิกล็อกที่จะไปหลักสิบนะครับ ครับงวดนี้ก็เลยค่อนข้าง มีเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมมีความมั่นใจ นะครับ นะครับ นะฮะตามนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนะฮะผู้ติดตามจงโชคดีครับ สวัสดีครับ